กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมเร่งผลักดันอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทย ดันมาตรฐาน Thailand Textiles Tag สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคภายใต้มาตรฐานสินค้าไทย รองรับซอฟต์พาวเวอร์และก้าวสู่เศรษฐกิจยั่งยืน โดยปี หกแปด มีผู้ผ่านการรับรองจำนวน สามสิบหก กิจการ ห้าสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์
เรื่องของสิ่งทอเนี่ยค่ะก็เป็นสาขาแรกนะคะที่ทางกรมเนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการยกร่างตัวเกณฑ์มาตรฐานนี้ที่จะสะท้อนกลับไปได้ว่ามาตรฐานของผลิตภัณฑ์สิ่งทอเนี่ยค่ะมีทั้งเรื่องของความปลอดปลอดภัย มีเรื่องของความคงทน แล้วก็บอกได้ว่าเป็นการผลิตของประเทศไทย สะท้อนได้ถึงเรื่องของ Made in Thailand Made by Thai ค่ะ ตัวเครื่องหมายนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นในเชิงของการบริโภค สร้างความเชื่อมั่นค่ะว่าผลิตภัณฑ์สิ่งทอเนี่ยเป็นของไทยจริงๆ แล้วก็ช่วยในการกระตุ้นในเรื่องของตลาดค่ะ ก็เป็นกลไกที่เราทำในรูปแบบของการผลิตที่ดี และเป็นสาขาแรกที่เรานำร่องค่ะ
คาสันเราเนี่ยนะฮะเชื่อมั่นในตราสัญลักษณ์ Thailand Tag นะครับ เพราะว่าเราคิดว่าไอ้ Thailand Tag ที่ได้มาเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์สินค้าในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ จริงๆ สินค้าสิ่งทอของประเทศไทยเนี่ยนะฮะได้รับมาตรฐานการยอมรับจากทั่วโลกอยู่แล้ว การที่ Thailand Tag เนี่ยให้คำรับรองเนี่ยมันจะทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยทั้งประเทศไทยและต่างชาติเนี่ยเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ